สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์กฤตัชญ์ โพธิ์ทองแสงอรุณครับ ก็เป็นสูตินรีแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ฮอร์โมนไทรอยด์มีความสำคัญอย่างไรครับ
มีความสำคัญหลาย ๆ อย่างเลยครับ อย่างแรกเนี่ยถ้าสำคัญต่อคนทั่วๆไปนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญต่าง ๆ ในร่างกายครับ ถ้าสมมติเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพัฒนาการของทารกเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการในเรื่องของระบบประสาทครับ
โรคไทรอยด์คืออะไรแบ่งเป็นกี่ประเภทครับ
จริงๆ แล้วหลักๆ เราแบ่งโรคไทรอยด์เป็นทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันครับ ก็คือโรคไทรอยด์สูง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า hyperthyroid ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเรียกว่าภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกว่า hypothyroid ครับ
ไทรอยด์เป็นพิษกับไทรอยด์ต่ำมีผลกับการตั้งครรภ์แตกต่างกันหรือไม่ครับ
จริงๆ ภาวะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยหรือที่เราเรียกกันในทางศัพท์แพทย์นะครับว่าไทรอยด์สูงเนี่ยครับจะมีผลทำให้การทำงานในร่างกาย หรือว่าการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติครับก็คือจะมีการทำงานที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้มารดาเนี่ยมีระบบการทำงานที่ผิดปกติ เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วมากขึ้น บางคนอาจจะเกิดถึงภาวะหัวใจวายได้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความดันสูง เกิดเป็นภาวะครรภ์เป็นพิษ ผลพวกนี้ครับก็จะทำให้ทารกเนี่ยโตช้าหรือมีโอกาสเกิดทารกเสียชีวิตในครรภ์ได้ครับโดยที่จะมีภาวะภาวะหนึ่งเรียกว่าเป็นภาวะไทรอยด์เป็นพิษวิกฤตครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า thyroid storm จริงๆแล้วเราต้องแบ่งเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยช่วงที่เป็นไตรมาสแรกก็คือช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์ครับถ้าสมมติว่ามีการคุมอาการของไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าไทรอยด์สูงที่ผิดปกติเนี่ยได้ไม่ดีมากพอ ก็ทำให้เกิดการแท้งบุตรเพิ่มมากขึ้นได้ครับแต่ถ้าสมมติเป็นช่วงในไตรมาสที่สองถึงไตรมาสที่สามก็คือตั้งแต่ สิบสี่ สัปดาห์จนถึง สี่สิบสอง สัปดาห์เนี่ยก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดมารดาเนี่ยเกิดเรื่องของความดันโลหิตสูงหรือว่าหัวใจวายซึ่งพวกนี้ก็จะส่งผลร้ายแรงต่อมารดาแล้วก็ทารกในครรภ์ได้ครับ
ไทรอยด์ต่ำมีผลกับการตั้งครรภ์อย่างไรครับ
ถ้าสมมุติว่าไทรอยด์ต่ำเนี่ยครับหรือว่าไทรอยด์ที่ทำงานน้อยกว่าปกติเนี่ยครับก็จะส่งผลในสองช่วงเลยครับก็คือช่วงก่อนการตั้งครรภ์ในผู้หญิงที่มีภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำเนี่ยก็อาจจะพบว่ามีภาวะมีบุตรยากได้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นในช่วงที่ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็จะพบว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้เช่นการคลอดก่อนกำหนดภาวะโรคลอกตัวก่อนกำหนดหรือว่าทารกโตช้าในครรภ์นอกจากนี้เรายังพบว่าหลังคลอดเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาของระบบประสาทแล้วก็สติปัญญาของทารกหลังคลอดครับถ้าสมมุติว่าสตรีตั้งครรภ์เนี่ยมีอาการของไทรอยด์ต่ำที่มากเกินไปครับ
อาการของโรคไทรอยด์จะสังเกตได้อย่างไร เมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คครับ
ภาวะไทรอยด์ที่สูงหรือว่าต่ำเนี่ยครับมันไม่ได้มีอาการที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นภาวะไทรอยด์สูงนะครับก็ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าตัวเองร้อนง่ายอ่อนเพลียใจสั่นหัวใจเต้นเร็วรับประทานอาหารมากขึ้นกินจุอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่ามีอาการของพวกไทรอยด์ที่สูงหรือว่า hyperthyroid หรือว่าเราอาจจะคลำได้ก้อนที่คอเป็นแบบคลำได้ทั่วๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอาการหนึ่งที่พอบอกได้ครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว hyperthyroid แต่ในขณะที่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวไทรอยด์ที่ทำงานต่ำกว่าผิดปกติหรือว่า hypothyroid แล้วกันนะครับจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามครับเช่นมีอาการที่ขี้หนาวผิวแห้ง ทำอะไรช้าๆลงอะไรเงี้ยครับถ้ามีอาการเหล่านี้ร่วมกันอ่ะก็จะสงสัยว่าเป็นภาวะไฮโปไทรอยด์ได้ครับ
ถ้าเป็นโรคไทรอยด์จะสามารถมีลูกได้หรือไม่ครับ และจะต้องวางแผนก่อนการตั้งครรภ์อย่างไรครับ
จริงๆผมขอแบ่งเป็นสองช่วงก่อนแล้วกันนะครับถ้าสมมติเป็นไทรอยด์สูงเนี่ยเราอาจจะต้องดูอาการณปัจจุบันของตัวเองก่อนว่าอาการของเราเนี่ยมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่านะครับโดยจะต้องได้รับคำปรึกษาจากอายุรแพทย์ประจำของเรานะครับว่าสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าอาการมีเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถตั้งครรภ์ได้เลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าอาการมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเช่นต้องได้รับการกลืนแร่กัมมันตรังสีหรือว่าต้องได้รับการผ่าตัดกลุ่มนี้ครับจะต้องได้รับการคุมกำเนิดก่อนอย่างน้อยหกเดือนครับเพราะว่าจะต้องมีการควบคุมระดับของตัวฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยที่เหมาะสมก่อนเราถึงจะสามารถตั้งครรภ์ได้ครับในส่วนของภาวะไทรอยด์ต่ำเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูตัวระดับไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมีค่าที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะครับสมมุติว่าคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำเนี่ยต้องการจะตั้งครรภ์นะครับอาจจะต้องมีการปรับระดับยาให้เพิ่มมากขึ้นก่อนนิดนึงถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะเจอว่าในช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยไทรอยด์อาจจะต่ำลงได้ครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าต้องการตั้งครรภ์ด้วยวิธีที่พิเศษขึ้นมามากกว่าปกตินิดนึงเช่นการทำเด็กหลอดแก้วหรือการใช้เทคโนโลยีในการช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ยครับอาจจะต้องมีการปรึกษาจากอายุรแพทย์แล้วก็สูติแพทย์ครับเพราะว่าเราอาจจะต้องมีการปรับยาในขณะที่เหมาะสมในช่วงก่อนการตั้งครรภ์สักเล็กน้อยครับ
ถ้าตั้งครรภ์ทารกในครรภ์มีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมหรือไม่ครับ
โรคไทรอยด์กับโรคดาวน์ซินโดรมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับโรคดาวน์ซินโดรมเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของโครโมโซมครับในขณะที่ตัวโรคของไทรอยด์เนี่ยก็คือเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับการสร้างต่อมไทรอยด์ครับจะมีคนที่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าทั้งสองโรคนี้มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการบกพร่องของทางสติปัญญาครับแต่ว่าสาเหตุเกิดโรคของทั้งสองโรคเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันครับสำหรับสตรีที่มีโรคไทรอยด์อยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทรอยด์สูงแล้วก็ไทรอยด์ต่ำนะครับจริงๆแล้วเราควรได้รับการปรึกษาจากอายุรแพทย์ของเรานะครับว่าเรามีระดับฮอร์โมนไทรอยด์ที่เหมาะสมแล้วหรือยังมียาอะไรที่ต้องปรับหรือเปล่าหรือว่าต้องมีการคุมกำเนิดก่อนหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเรามีระดับฮอร์โมนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของทั้งมารดาและก็ทารกในครรภ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรไปปรึกษากับอายุรแพทย์ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะตั้งครรภ์ครับ